อ่า สสตีฟอะไรกัน ยูชินสามารถล้มสตีฟได้อย่างนั้นเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะนี่มัน ไม่จริงนะ เฮ้นี่ฉันฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมพระเจ้าช่วยอย่าบอกนะว่ายูชินไปแอบฝึกฝนวิชาการต่อสู้มานี่มันเกิดบ้าอะไร อะไรเกิดขึ้นกันแน่เนี่ย ตอนที่เก้า นี่แก กล้าโยนฉันงั้นเหรอ อายุชินสสตีฟอยากอยากให้พวกเราช่วยไหม เอ๊ะหาเฮ้ยมาร์คลองพูดอย่างนั้นอีกทีสิ ฉันฆ่าแกแน่ไอ้เหี้ยเอ้ย ชะฉันขอโทษนะสตีฟ เจ้าต้องไม่ใช้กำลังแบบนั้นสิเจ้าไม่สามารถได้ประโยชน์อะไรจากการกระทำแบบนั้นเลยนะ ทำไมเจ้าถึงไม่ปฏิบัติกับพวกเขาด้วยความจริงใจ หากเจ้าต้องการให้พวกเขายืนยันที่จะอยู่ข้างเดียวกับเจ้าแล้วก็ เจ้าจำเอาไว้ให้ดีนะ นี่แก เก็บซ่อนตัวตนแบบนั้นได้อย่างนั้นเหรอ เวนเอ้ยฉันก็คิดว่าแกเป็นแค่พวกเด็กน้อยคนหนึ่งซะอีกนะแต่ดูเหมือนว่าแกจะมีทักษะการต่อสู้อยู่บ้างสินะ งั้นก็มาวัดกันเลยไอ้เวน นี่นายเอาเสื้อกูไปกินก่อนนะสเต็ป นี่ อย่า <laughs> แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ หา บดบังการมองเห็นของคู่ต่อสู้ <laughs> ฮ่า ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะเจ้าเด็กน้อย เอ๋ อะ ไอเวนนี่มันกล้าสั่งสอนฉันเหรอนี่แน่อย่าอย่าชั่วงา จะ เจ้าน่ะเร็วแต่การเคลื่อนไหวของเจ้ามันเห็นได้ชัดเกินไป ข้าเห็นความตั้งใจของเจ้าตั้งแต่ก่อนที่เจ้าจะโจมตีซะอีกนะ หะหุบปากไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ย อย่า นี่แน่ อย่า อะเอ๋ นะ นี่มัน อะอา อ่า นะนี่ นี่ไม่จริงใช่ไหม พวกเรากำลังมองอะไรอยู่เนี่ย น้อยแก ฉันจะ ฉันจะฆ่าแกให้ได้เลย ไอเด็กเวร เฮ้ เฮ้ ไหนคิดว่าไงอ่า สตีฟ พวกเราจะจับเขาไว้ให้เอง ม- ไม่นะ เจ้าพวกขี้ขลาดนั่น โง่เขลาสิ้นดี พวกเจ้านะเด็กน้อยจริงๆ สตีฟ เอาเลยตอนนี้ พวกเราจับไว้แล้ว <laughs> เจ้าพวกเด็กโง่เอ๋ย ใครจับใครกันแน่ ย่า อย่า นี่นาย ลอยไปซะไอเด็กเวน อะอะอะ อะ ไอ้ตายเหอะ อ่า อ่าเวนเอ้ย มันเกิดแบบนี้ได้ยังไงกัน โลกใบนี้น่ะ มันกว้างใหญ่มากนัก คนที่เก่งกว่าเจ้าบนโลกนี้น่ะนะ มีมากมายกว่าดวงดาวบนท้องฟ้าซะอีก เจ้าควรที่จะนำพลังของเจ้าไปใช้ในทางที่ดี เจ้าถึงจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ เจ้าควรที่จะลดทิฐิของตัวเองลงซะบ้าง และใช้ชีวิตด้วยความนอบน้อม อ่า อ่า น่าเจ็บใจ นี่แน่นี่แน่ทำไมฉันถึงได้อ่อนแอแบบนี้ น่าเจ็บใจ ฉัน ฉันแพ้ให้เจ้าไก่อ่อนแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ นี่ นี่พวกเรากลับห้องกันเถอะ มันไม่มีประโยชน์แล้ว ไอ้เวรเอ้ย ฉันจะกลับไปฝึกฝนให้ดีกว่านี้ แค่รอฉันก็พอ ฉันจะกลับมาฆ่าแกด้วยมือของฉันเอง อ่า มีสปิริตดีนี่ แล้วฉันจะรอนายนะ เจ้าหนุ่มผมแดง เฮ้ ไปกันเถอะ กลับห้องกันเถอะ อ่ะอ่ะ นี่ นี่ไมเคิล นายโอเคใช่ไหม อ่ะอ่ะ อืม หลังจากที่สตีฟถูกจัดการลง เรา พวกเราก็ลงไปกันเถอะ ทุกๆคนดูเหมือนจะ ถูกปลดปล่อยแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า อ่าตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในตอนหน้า และตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ และนี่ก็คือเพจของผู้แปล อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับ